ทาง นะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะไปเรียนเนื้อหากันต่อ ตอนนี้ให้เวลานะคะวางปากกาวางสมุดเลยนั่งตัวตรง จิตใจที่วอกแวกอยู่ที่ไหนก็เรียกกลับคืนมานะเพราะว่าเราจะเรียนกันต่อ ทั้งนักเรียนต้นทางเรียนปลายทางเรียบร้อยไหมคะนักเรียน เรียบร้อยไหมคะเด็กๆเรียบร้อยค่ะน่ารักมากเลยค่ะไปดูค่ะเราจะอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่2ชุมชนของเราเหมือนเดิมเรื่อง ทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะ
การเปรียบเทียบเศษส่วน
การเปรียบเทียบเศษส่วนไปทบทวนก่อนอ่านพร้อมกันเลยค่ะนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางค่ะ
การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันให้พิจารณาที่ตัวเศษถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่า
อ่านได้เก่งมากเลยการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันให้พิจารณาที่ตัวเศษถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่านักเรียนเข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราไปต่อเลยค่ะเนื้อหาที่เราต้องเรียนกันต่อทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะ
การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน
วันนี้จะพูดถึงการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะเปรียบเทียบได้อย่างไรเดี๋ยวไปดู พร้อมกันเลยไปดูหน้ารูปก่อนเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยพิจารณาจากรูปก่อนดูค่ะจากรูปส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ2ส่วน
ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน3ส่วนที่ระบายสีเป็น2ใน3ของรูป เขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน3ดูนะคะต่อไปดูรูปที่2ต่อ ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ5ส่วน6
เศษ5ส่วน6นะคะจากรูปที่1ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนเศษ2ส่วน3รูปที่2ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วน ก็คือเศษ5ส่วน6ทีนี้เราเรียนมาดูเศษ2ส่วน3กับเศษ5ส่วน6เราลองมาเปรียบเทียบดูว่า เศษ2ส่วน3กับเศษ5ส่วน6เท่ากันหรือไม่
ไม่เท่ากัน
เท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะเหตุใดเศษ2ส่วน3จึงไม่เท่ากับเศษ5ส่วน6คะ ดูซิ ทำไมเศษ2ส่วน3จึงไม่เท่ากับเศษ5ส่วน6ตอบว่าไม่เท่ากันนะถูกแล้วแต่เพราะเหตุใดคะ
ตัว
ดูจากรูปก่อนดูจากส่วนที่ระบายสีก่อนยังไม่ต้องไปดูตัวส่วนเพราะว่าดูจากรูปก่อน ส่วนที่ระบายสีเท่ากันไหมเนี่ย ไม่เท่ากันเศษ2ส่วน3กับเศษ5ส่วน6ไม่เท่ากันเพราะส่วนที่ระบายสีเนี่ยไม่เท่ากัน เรียนมาดูต่อเลยเราลองมาเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ5ส่วน6โดยพิจารณาส่วนที่ระบายสี ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดมากกว่าคะ
เศษ5ส่วน
ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ5ส่วน6มากกว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดน้อยกว่าคะ
เศษ2ส่วน3
ดังนั้นเราลองมาช่วยกันเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ5ส่วน6โดยเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปในสี่เหลี่ยมนี้นักเรียนดูค่ะเศษ2ส่วน3มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ5ส่วน6คะ น้อยกว่าเพราะว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ยแสดงเศษ2ส่วน3เนี่ยน้อยกว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ5ส่วน6ใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเศษ2ส่วน3น้อยกว่าเศษ5ส่วน6นี่เราเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันโดยพิจารณาจากส่วนที่ระบายสีของรูปทีนี้ไปดูต่อเลยค่ะนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางค่ะ นักเรียนดูค่ะจากรูป ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ4ส่วน5
ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนก็คือเศษ4ส่วน5จากรูปแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีเป็น4ใน5ของรูป4ใน5เขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือ
เศษ4ส่วน
เศษ4ส่วน5ต่อไป รูปที่2ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ6ส่วน
เศษ6ส่วน10นักเรียนลองมาดูเศษ4ส่วน5กับเศษ6ส่วน10เท่ากันหรือไม่
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะเหตุใดคะ
เพราะว่าตัวสีไม่เท่ากัน
คะ
เพราะส่วนที่ระบายสีไม่เท่ากัน
เพราะส่วนที่ระบายสีไม่เท่ากันทีนี้เรามาเปรียบเทียบนะคะ เศษ4ส่วน5กับเศษ6ส่วน10นักเรียนดูเลยค่ะส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดมากกว่าคะ
เศษ6ส่วน10
ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดมากกว่าคะ
เศษ6ส่วน
ใช่เหรอคะดูให้ดีนะส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดมากกว่าดูส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ6ส่วน10ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ4ส่วน5ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดมากกว่าคะ ดูส่วนที่ระบายสีชมพูค่ะ
เศษ4ส่วน
ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ4ส่วน5เนี่ยมากกว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ6ส่วน10ดังนั้นเศษ4ส่วน5มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ6ส่วน10คะ น้อยกว่าเหรอคะเศษ4ส่วน5มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ6ส่วน10มากกว่าหรือน้อยกว่า เศษ4ส่วน5น้อยกว่าเหรอคะดูส่วนที่ระบายสีค่ะ เปรียบเทียบส่วนที่ระบายสีส่วนที่ระบายสีเศษ4ส่วน5อยู่ตรงนี้เห็นไหม ส่วนที่ระบายสีเศษ6ส่วน10มีอยู่แค่นี้แสดงเศษ6ส่วน10นะส่วนที่ระบายสีมี6ส่วนใน10ส่วน นะคะในรูปแรกส่วนที่ระบายสีมี4ส่วนใน5ส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็น4ใน5ของรูปเขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือเศษ4ส่วน5ส่วนรูปที่2ส่วนที่ระบายสี เป็น6ใน10ของรูปเขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือเศษ6ส่วน10นะคะเศษ4ส่วน5กับเศษ6ส่วน10ไม่เท่ากันเพราะว่าส่วนที่ระบายสีไม่เท่ากัน ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดมากกว่าคะนักเรียน เศษ4ส่วน5ดังนั้นเศษ4ส่วน5มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ6ส่วน10มากกว่าค่ะนักเรียนบางคนเห็นตัวส่วน5น้อยกว่า10ไม่ใช่นักเรียนต้องดูส่วนที่ระบายสีนี่ค่ะส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ4ส่วน5เนี่ยมากกว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษ6ส่วน10เราจึงเขียนเครื่องหมาย เปรียบเทียบโดยเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าเปรียบเทียบเศษ4ส่วน5กับเศษ6ส่วน10ได้ดังนี้ก็คือเศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ6ส่วน10ไปดูต่อ จากรูปส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ1ส่วน
ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ
เศษ1ส่วน2ไปดูต่อรูปที่2ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ3ส่วน
เศษ3ส่วน6ลองมาดูค่ะเศษ1ส่วน2กับเศษ3ส่วน6เท่ากันหรือไม่ เท่ากันเพราะเหตุใดคะ เศษ1ส่วน2กับเศษ3ส่วน6เท่ากันหรือไม่คะ เท่ากันเพราะเหตุใดคะ เพราะส่วนที่ระบายสีชมพูดูค่ะของรูปที่1และรูปที่2เนี่ยเท่ากัน ดังนั้นเศษ1ส่วน2ก็มาเปรียบเทียบกับเศษ3ส่วน6ต้องเติมเครื่องหมายอะไรลงไปคะนักเรียน เศษ1ส่วน2ก็เท่ากับเศษ3ส่วน6เพราะว่าส่วนที่ระบายสีเท่ากันนะคะ ไปดูต่อ ทีนี้นักเรียนพิจารณาเศษ1ส่วน2กับเศษ5ส่วน6จากรูปนะ จากรูปส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ1ส่วน2
เศษ1ส่วน2จากรูปส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดคะ
เศษ5ส่วน
เศษ5ส่วน6เรามาเปรียบเทียบเศษ1ส่วน2กับเศษ5ส่วน6แต่เราลองมาดูสิคะ เศษ1ส่วน2ดูส่วนที่ระบายสีของเศษ1ส่วน2ตรงนี้ เท่ากับ ตรงส่วนนี้ใช่ไหมคะนักเรียน ส่วนที่ระบายสีของเศษ1ส่วน2เนี่ย1ส่วนใน2ส่วนเท่านี้ส่วนที่ระบายสีชมพูเท่านี้ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ เท่ากับส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนใน6ส่วนเท่ากันคะ3ส่วนใน6ส่วนเท่ากัน3ส่วนใน6ส่วน ดังนั้นเศษ1ส่วน2ก็เท่ากับเศษ3ส่วน6ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะส่วนที่ระบายสีเท่ากันเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ3ส่วน6จากรูปจะได้ว่าเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ3ส่วน6และ เศษ3ส่วน6น้อยกว่าเศษ5ส่วน6ใช่หรือไม่ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วตอนนี้เศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ3ส่วน6แล้ว ตอนนี้พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน6แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน6ได้เพราะตัวส่วนเท่ากันแล้วเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็พิจารณาที่ตัวเศษตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นก็จะมากกว่าเศษ3ส่วน6น้อยกว่าเศษ5ส่วน6ดังนั้นเศษ1ส่วน2ก็น้อยกว่าเศษ5ส่วน6เพราะเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับเศษส่วนใดคะนักเรียน เนี่ย เศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน6ในเมื่อเศษ3ส่วน6น้อยกว่าเศษ5ส่วน6เศษ1ส่วน2ก็ต้องน้อยกว่าเศษ5ส่วน6ไปดูต่อนะ เปรียบเทียบเศษ1ส่วน2กับเศษ5ส่วน6นอกจากเราจะเปรียบเทียบโดยพิจารณาส่วนที่ระบายสีของแต่ละรูปแล้วเรายังเปรียบเทียบได้โดยใช้วิธีนะคะ ทำเศษส่วนนะคะ ให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน นะคะเศษ1ส่วน2ไปทำเศษ1ส่วน2ให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น6ก่อน เศษ1ส่วน2ก็สามารถทำได้โดยนำจำนวนนับที่เท่ากันมาคูณทั้งตัวเศษ1และตัวส่วน2นักเรียนจะเห็นว่า2หาร6ลงตัวใช่หรือไม่ดูตัวส่วนกับ2หาร6ลงตัวใช่หรือไม่6หารด้วย2ได้เท่าไหร่3ดังนั้น2คูณด้วยจำนวนนับใดได้เท่ากับ6 3ดังนั้นจำนวนนับ3ต้องมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนหาผลคูณของตัวเศษก่อน1คูณด้วย3ได้เท่ากับ3ทีนี้หาผลคูณของตัวส่วน2คูณด้วย3ได้เท่ากับ6ตอนนี้เราทำเศษ1ส่วน2ให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น6แล้วเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับเศษส่วนใดคะนักเรียนเนี่ย เศษ3ส่วน6ทีนี้เราก็นำเศษ3ส่วน6ไปเปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน6ก่อนเพราะตัวส่วนเท่ากันแล้วเรามาเปรียบเทียบดูเศษ3ส่วน6เปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน6เศษ3ส่วน6มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ5ส่วน6คะ น้อยกว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันให้พิจารณาที่ตัวเศษถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นก็จะมากกว่าถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดน้อยกว่าเศษส่วนนั้นก็จะน้อยกว่าเปรียบเทียบได้แล้วเศษ3ส่วน6น้อยกว่าเศษ5ส่วน6แต่เศษ3ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษส่วนใดคะ เศษ1ส่วน2เรากลับมาที่โจทย์เดิมเราก็มาดังนั้นเศษ1ส่วน2มาเปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน6ตอนนี้เราทราบแล้วเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับเศษส่วนใดคะ ดังนั้นเศษ1ส่วน2มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ5ส่วน6คะ เศษ1ส่วน2ก็น้อยกว่าเศษ5ส่วน6เราก็ปินะคะทำได้โดยเปลี่ยนเศษ1ส่วน2เนี่ยให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น6ก่อนเพื่อเราจะได้เปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน6เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็พิจารณาที่ตัวเศษนะคะถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นก็จะมากกว่ามาดูต่อ เศษ1ส่วน2นะ ไปเปลี่ยนเศษ1ส่วน2ให้เป็นเศษส่วนที่มี